บอกค่ะแนะนำร้าน
ร้านปลาป้าแอ๋วนะคะ มีสินค้าหลายอย่างนะคะ มีปลาอบแห้ง มีปลาอะไรอีกล่ะ ปลาซิวแก้วก็ม
ปลาส้ม ปลาซิวแก้วแห้งเออีปลาส้ม
ปลาส้มก็มี
ปลาร้า
ปลาร้าก็มี
ปลาสด ปลาสด
ปลาสดก็มีนะคะ
ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่หน้าโรงเรียนตชดเรด้าหมู่บ้านเรด้าหมู่สี่ตำบลพังเข อำเภอสังขละบุรี
แล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้
ได
เอาได้มาจากไหนวัตถุดิบ
้ ได้มาจากแม่น้ำเรานี่แหละจ้าได้ที่เขื่อนเขาแหลมนี่นะ มีกลุ่มเขาเอามาขายให้พวกลูกเรือที่หลังโรงเรียนเรด้าละค่ะ มาขายปลาให้ก็ไปเอามาแปรรูป อ่าเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน
ปริมาณที่ผลิตได้ต่อวัน
ต่อวันก็ บางวันก็เยอะบางวันก็น้อยลูกบาง
ประมาณ ประมาณ
เอาถุง
วัน
ได้ไหมคะ
ให้พี่เขาด้วยดิ
บางวันก็ปลาปลาเป็นปลากดเนาะบางวันก็สี่สิบโลห้าสิบโล
อืม
ยี่สิบโลก็มีผสมกันกับปลากระมังมาอบแห้งถ้าได้อย่างไหนก็มาย่างอย่างนั้นอบอย่างนั้น
แม่ แม่บอกพี่จะไปงี้ดีกว่าตู้นึงอะอบได้ประมาณกี่โลปลากระมังอะ
อืม
ตู้หนึ่งประมาณประมาณสี่สิบหรือห้าสิบโลอ่ะปลากระมังอะนะ
เออเรา ถ้าปลากดนะคะ
อ่า ปลากดก็ประมาณหกสิบโลเพราะว่ามันจะเรียงแล้วมันจะอบช้อนตัวกันได้ปลากด
หมายถึงว่าเที่ยวนึงได้แค่นี้ตอน
แล้วปลากดอะถ้าปลาปลาปลาดิบอะค่ะปลาดิบร้อยกิโลเป็นอบแล้วเหลือกี่โล
จะเหลือประมาณสามสิบกว่าโล
สิบห้า
สามสิบห้าก็
สามสิบถึงสามห้าแหละ
อ่า
อืม
อ่า พูดด้วยกันนั่นแหละ
หยุดก่อน หยุดก่อน